สวัสดีครับ MadeBy Yo Game X Story เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในภาพยนตร์เรื่องอุลตร้าแมนในยุคเริ่มแรกนั้น ลำแสงที่อุลตร้าแมนปล่อยออกมานั้นใช้เทคนิคการวาดด้วยมือเอา แน่นอนครับ วันนี้เราจะมาใช้เทคนิคนี้ในการทำเกมกัน อันดับแรกเราก็ต้องวาดลำแสงลงกระดาษ เอามันเข้าคอม ตัดพื้นหลังออก แล้วก็ไปใส่ในเกม ชั่ว สุดจัด
กดหยุดแล้วอ่าน
Made by Yo.
ครับ อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ในต้นคลิปแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำเกมอุลตร้าแมน โดยที่เราจะเคารพต้นฉบับ โดยการทำเทคนิคเดียวกันก็คือวาดด้วยมือ แล้วก็เอาสิ่งที่เราวาดเนี่ยเอาไปใส่ในเกมกัน นั่นก็คือลำแสงที่อุลตร้าแมนปล่อยออกมา อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องวาดลำแสงด้วยปากกาเมจิกสีฟ้านะครับ เพื่อจะได้จะได้แสงสีเดียวกัน วาดลงในกระดาษเปล่าก่อน โดยที่เราจะค่อยๆวาดนะครับ เส้นยาวบ้างเล็กบ้าง ค่อยๆวาดไป โดยเราจะวาดเป็นสองชุดนะครับ ให้มันแตกต่างกันนะครับ ระหว่างชุดแรกชุดสอง เพื่อที่เวลาเอาเข้าคอมแล้วตัดพื้นหลังออก แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในเกม เพื่อให้มันตัดสลับกันไปมาดูเหมือนว่าแบบลำแสงมันวิ่งไปมานะครับ ให้มันสมจริงเราก็ใกล้จะได้ลำแสงที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปในคอมนะครับ แล้วก็ทำการตัดพื้นหลังมันออกสองชุดเนี่ย แล้วพอเอาไปใส่ในเกมก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เวลาปล่อยพลังออกมา เป็นลำแสง Special Ray โอเคครับ มาไปเล่นเกมกันเลย
ฐานปฏิบัติการหน่วยวิทยะ
ตอนนี้เหมือนมีสัญญาณเตือนภัยอะไรบางอย่างดังขึ้นนะครับโอ้โห นางเอกของเราเดินแก้มชมพูมาเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะไอเด็ก
พบไคจูที่หุบเขาทางตอนใต้ของประเทศค่ะ
ผมได้สั่งให้เครื่องบินออกไปสำรวจพื้นที่ล่วงหน้าแล้วครับ
ทำดีมากโย
สักครู่นะคะ มันคือไคจูหัวโพเดียมมีนิสัยดุร้ายขี้โมโหเวลาหงุดหงิดก็จะทุ่มโพเดียมใส่ผู้คนอย่างเดียวเลยมีอยู่วันหนึ่งมันโมโหอะไรมาไม่รู้ เอาหัวไปมุดโพเดียม โพเดียมเลยติดที่หัวมันมาจนถึงทุกวันนี้ตัวมันสามารถหายตัวได้ ตรงหน้าอกสามารถปล่อยพลังออกมาได้ เรียกสายฟ้าลงมารอบตัวได้ จุดอ่อนของมันคือการมองเห็นทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมาก มีประชาชนพบเห็นตัวมันมาเรื่อยๆ คาดว่าจะอยู่ในประเทศเรามาแปดปีแล้วค่ะ
ไอ้ไคจูหัวโพเดียมอยู่ในประเทศเรามา แปด ปีแล้วไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรเรียมตัวได้เราจะส่งมันกลับออกไปยังอวกาศให้ได้ โยนั่นนายจะไปไหน
ขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
เวลาแบบนี้ยังมีอารมณ์มาปวดเยี่ยวอีกเออ รีบไปรีบมาแล้วกัน
ชิบหายงานงอกแล้วพระเอกเราปวดเยี่ยว ได้ด้วยเหรอเนี่ย ความจริงแล้วพระเอกเราไม่ได้ปวดเยี่ยวนะครับแค่อยากจะไปหนีเที่ยวกับสัตว์ประหลาดแค่นั้นเอง โอเคครับปล่อย Special Ray ได้เตะได้กระโดดได้ ชกได้โอเค เป้าหมายของเราวันนี้นะครับก็คือเราจะชนะไคจูหัวโพเดียมให้ได้สักสามรอบนะครับสามครั้ง โอ้โหมาแล้วหัวติดโพเดียมมาเลย อยู่ประเทศเข้ามาแปดปีไม่ทำอะไรเลยมาวันนี้แหละเราจะส่งมันกลับออกไปนอกโลกให้ได้มาไปเลยครับเริ่มกันเลย มาเลยไอ้ไคจูหัวโพเดียมโอ้โห เริ่มมามันใส่แล้วก่อนเลยครับ มันหายตัวได้นะเนี่ยอันตรายเตะเตะไปมัน เฮ้ยฟุ๊บไม่ได้แดกหรอกวะ ไม่ได้แดกหรอกมามาเลย ซัดลำแสงไปสักที โอ้มันมี cooldown นะครับ skill ที่ปล่อย Special Ray ติดเกาะอีก กินมันยากเหมือนกันนะเนี่ย พอเตะปุ๊บมันมีเกาะมีป้องกันได้ด้วย โอ้โห สายฟ้าแรงครับ สายฟ้ามึงเรียกสายฟ้าได้โอ้โหเกือบตาย มาไปขึ้นเลยไปอีกดอกนึง โหอันตรายครับ โหประมาทไม่ได้เนี่ยโหสายฟ้าแรงมาก การเข้าไปประชิดตัวนี่เสี่ยงครับมีโอกาสโดนสายฟ้าได้แล้วแรงด้วยโดนทีหายไปครึ่ง หายไปครึ่งหลอด ฟับอืมเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โหเราประมาทไปครับ โอ้สายฟ้ามันอันตรายครับต่อไปเราจะเข้าใกล้มันไม่ได้เราจะไปเตะไปต่อยนี่ ต้องคิดดีๆมาเริ่มใหม่ครับรอบสองมา ฟับฟับฟับ โอเค ได้ ยัดหน้าไปก่อนครั้งหนึ่ง ฟึบไม่ได้แดกออกมาฟึบปั๊บปั๊บปั๊บติดเกาะอีกออกมาก่อนครับเดี๋ยวโดนสายฟ้า ฟึบ หายตัวได้เหรอมา ฟึบฟับ ไม่ได้กินกูหรอกมา สเปเชียลเลยัดไปอีกดอกนึงฟึบฟับ โอ้มันปล่อยนะเบิร์ลงมาได้ทีละสามลูกเนี่ยสายฟ้าอันตรายโอ้อย่าไปใกล้เลยปั๊บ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 ตกไส้มันถอยมาก่อน ถอยออกมา ปึ๊บฟับกระโดด ไม่ได้แดงออกมา ฟึบไม่ได้กินหรอกเไม่ได้กินกูหรอกมา เออไอหลุมดำๆนี่ก็ต้องหลบนะ โดนแล้วเลือดลดเหมือนกันครับเนี่ย ไอ้ฝนที่มันเป็นระเบิดนี่ผมน่าน่ากลัวเหมือนกันนะ พลังชีวิตเหลือกันใกล้เคียงกันครับมาวัดกันสเปซที่ยัดไปอีกดอก โอกาสชนะครั้งแรกเรามาแล้วครับ เราไม่เข้าใกล้หรอกเสี่ยงครับผมขอ รอ Special Ray cooldown กลับมาแล้วซัด แสกหน้าไปสักหลอดดอกนึงเรียบร้อย ปึ๊บ ยังครับ มาขออีกครั้งเดียวเหลือติ่งนิดนึง ปั๊บ เร็ว cooldown มาเร็ว ฟึบมาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ฟ้ามัน มายัดหน้านี้เลยปั๊บเรียบร้อยท่านผู้ชม
You win!
ครั้งแรกครับครั้งที่หนึ่งไปแล้วครับเราเก็บชัยชนะครั้งที่หนึ่งได้แล้วเหลืออีกสองครั้งนะครับ มาใครจูหัวโพเดียม ตบดิ้นเลยมา ฟึบฟับฟึบ เอพอเล่นสักสองรอบนี้เริ่มเริ่มคล่องแล้วนะเริ่มคล่อง Specium Ray Specium Ray ยัดไป คือตัวมันไม่ค่อยอยู่กับที่ครับ หายตัวได้หายไปหายมาแล้วโจมตีเราระยะไกลได้หลายรูปแบบมันทั้งยิงลำแสง จากทางหน้าอกทั้งกระโดดลอยตัวไปจากบนฟ้าทั้ง ปล่อยฝนระเบิดมาอีก ยัดไปจกไส้มัน แล้วเราเข้าไปต่อยมันเนี่ย อันตรายครับอาจจะโดนสายฟ้าได้แต่แต่ตอนนี้พลังเราโอ้โหได้เปรียบเยอะ เอายังไงดี มันหายตัวอยู่ ไปเซียมเลกลับมาแล้ว ยัดเลยไหม ปุ๊บปั๊บ โดนระเบิดไปปุ๊บ มันหายตัวอีกแล้วครับ มา ยัดไป โอ้โหไม่ตาย มา ผมจะ มา พลังเราเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะสู้แบบวิถีลูกผู้ชายผมจะเตะจะต่อยอย่างเดียวมาต่อยกันวัด ด้วยพลังเตะพลังต่อย แมนเลย พลังเราไม่ปล่อยครับรอบนี้เราชนะมันด้วยตีนกับมือเท่านั้นมา มาปั๊บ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  ไม่ตายวะ ปุ๊บเกือบระเบิด โอ้โห โอ้สายฟ้าเกือบระเบิด ขออีกหมัดเดียวโอ้โหลอยออกไปอีก ชิบหายแล้วงานงอกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหโดนยิงอีก ฟับฟับฟึบโผล่มาขออีกหมัดเดียวนะสายฟ้าอุ้ยโอ้เกือบ อุ้ยตาย ตายไหม หมัดเดียวปั๊บปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห นิดเดียว เหลือติงเดียวโอ้โหถือว่าวัดใจครับตานี้เรียบร้อยครับชนะไปแล้วสองครั้งเหลือครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเราก็จะครบตามเป้าหมายแล้วครับมา กลับออกจากนอกประเทศจอบกลับออก จากโลกนี้ไปกลับออกไปจากโลกนี้เลยมา อยู่ประเทศเขาก็ไม่ทำประโยชน์อะไรก็ออกไปซะ ซัดมันตุ๊บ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  ฝนระเบิดมาอีกแล้ว ฟ้าเนี่ยอันตรายครับ ตุ๊บตุ๊บ อย่าไปเสี่ยงเลยครับถอยออกมาก่อน ก็ติด เกาะมันด้วยนะครับเนี่ย ยัดหน้าไป ปึ๊บ โอ้ยดอกนี้ลดไปเยอะครับ ไม่เสี่ยงนะครับยัดไปอีกดอกนึง ตานี้มาดีครับ น่าจะไม่รอดแล้วนะครับในทีมของโพเดียม พี่ขอโทษด้วยนะพี่มันโหด ปั๊บปั๊บปั๊บ ขอ ยัดหน้าอีกครั้งนึง อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้กินหรอก ติดเท้านิดเดียว ฟับ มาแล้วลำแสง โผล่มายัดไปเรียบร้อยถึงกับเข่าสุดท่านผู้ชมภารกิจสำเร็จเรียบร้อยครับ ตบไปได้สามครั้ง ส่งมันกลับนอกโลกไป เป็นยังไงบ้างครับวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ การเอา นำเทคนิคในยุคเริ่มแรกนะครับการวาดมือวาดด้วยมือเอามาใส่ เป็นเอฟเฟกต์ในตัวเกมนะครับตามต้นฉบับที่เคยทำไว้ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ